สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวนิชานันท์ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ วันนี้มาพุวันพุธนะคะ สีเขียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทัดดอกทองอุไรนะคะ วันนี้สีอะไรเอ่ย สีเหลืองนะคะ บ้านเราปลูกเองนะคะ สวยงามมากค่ะ ตัดกับสีเขียวนะคะ เหลืองเขียวค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาชวนกันกวนขนมเหม่งทึ้ง เหม่งทึ้งหรือว่าคอเป็ดหอมๆ เหม่งทึ้งก็เป็นขนมของชาวจีนนะคะ เป็นขนมมงคลค่ะ เราก็มาเรียนรู้ขนมต่างชาติบ้างนะคะ เรียนรู้ขนมไทยๆ แล้วก็มาเรียนของต่างชาติบ้าง เอาละค่ะ นานาชาตินะคะ วันนี้ก็มาดูแป้งก่อนนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ นี่แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวนี้บ้านเราตากเองนะคะ ตากเป็นแป้งแห้งค่ะ กล้องดีไหมคะ ดีค่ะวันนี้ ไฟสว่างดีนะคะ เดี๋ยวจะขอใส่แว่นสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมองไม่ชัด มันมองตัวเลขไม่ชัด สักครู่นะคะ สักครู่ค่ะ มาแล้วค่ะแว่น แว่นค่ะ เอาละค่ะ ใส่แว่นก่อน จะได้มองตัวเลขชัดๆ ขณะนี้เป็น1 วินาทีแล้วนะคะ เอาละค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ก็ผสมกับน้ำนะคะ แป้งข้าวเหนียว100 กรัม แล้วก็น้ำเปล่าต้มสุกนะคะ 200 กรัม ใส่ลงไปค่ะ ละลายค่ะ ให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไม่ยากค่ะ ทำไม่ยาก บ้านเราทำแป้งเองสะอาดและปลอดภัยค่ะ ไม่มีผงกันลา กันเชื้อราอะไรอย่างนี้นะคะ พอแป้งละลายแล้วนะคะ เราก็ไปผ่านค่ะ ไปผ่านกระชอนนะคะ เพื่อให้อะไรคะ เพื่อให้แป้งเขาเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ และให้ผ่านกระชอนไป กดๆนิดๆค่ะ ไม่ยากค่ะ ใหม่ๆ แป้งใหม่ๆนี้จะหอมมากเลยค่ะ 2 วันนี้จะแดดดีค่ะ ประมาณนี้นะคะ โดยประมาณนี้ นะ แป้งของเราก็จะประมาณนี้ จากนั้น เราก็จะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ พักไว้ใน ภาชนะที่เราเตรียมมานะคะ ละลายแล้วค่ะ ละลายแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อจากนั้นเราพักแป้งไว้ก่อน หลบกล้องไว้ก่อนนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาทำน้ำตาลนะคะ น้ำตาล เราจะมาเคี่ยวน้ำตาลค่ะ เอากระทะมาใส่กล้องหน่อย กระทะมาโชว์เข้ากล้องหน่อย อันนี้เป็นกระทะของเรานะคะ ที่จะกวนขนมเหม่งทึ้งเนี่ยนะคะ เอาละค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำที่จะผสมกับน้ำตาลนี่ก็จะประมาณสักครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยตวงนี่แหละค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลของเราก็เป็นทรายแดงนะคะ ผสมกับทรายขาวนะคะ 200 กรัมนะคะ อย่างละครึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าส่วนหนึ่งก็ได้ค่ะ 200 กรัมนะคะ จากนั้นเราก็คนค่ะ คนให้น้ำตาลกับอะไรคะ น้ำตาลกับน้ำเป็นเนื้อเดียวกัน เปิดไฟแล้วนะคะ นี่มาวาง แป้งค่ะ เตรียมเอาไว้ นะคะ นี่นะคะ อันนี้เราก็จะเคี่ยวไปให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้น้ำตาลมันละลายกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำตาลกับน้ำนะคะ ละลายกันก็จะเป็นน้ำเชื่อม เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เริ่มละลายแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าทำใหม่ๆมันอร่อยแค่ไหน เอาละค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่แปะแซลงไป เราเรียกว่าแปะแซนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีอย่างนี้นะคะ แปะแซก็ 200 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเคี่ยวกับน้ำตาลค่ะ โดยประมาณนะคะ 200 กรัม แปะแซนี้ก็จะยากลำบากนิดนึงเวลาตักไปมานะคะ จะยากลำบากนิดนึง เพราะว่ามันเหนียว และก็ติดภาชนะเวลาทำ แต่ว่าแปะแซไปอยู่ตรงไหนก็อร่อยทุกอย่างค่ะ เจือเจือนิดๆค่ะ เราก็คนแปะแซนี่นะคะ กับอะไรคะ น้ำตาลกับน้ำนี้ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนิดนึง รอให้เดือดนิดนึงนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเดือดแล้ว น้ำตอนนี้กี่อย่างแล้วคะ ในกระทะกี่อย่างคะ จำได้ไหม จำได้ก็ตอบมานะคะ 1 น้ำ 2 น้ำตาลทรายแดงกับทรายขาว แล้วก็แปะแส่ 3 อย่างนะคะ กวนให้เข้ากัน ตอนนี้ละลายแล้วใช่ไหมคะ เราจะใส่น้ำมันพืชค่ะ โดยประมาณนะคะ 2 ช้อนโต๊ะลงไป โดยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ให้เขาเดือดค่ะ เดือดพล่านๆหน่อย ตอนนี้ก็เป็นฟองนะคะ ให้เหนียวก่อนนะคะ ให้เขาเหนียวก่อน แปะแซที่เหลือเดี๋ยวเราจะใส่ให้หมดนะคะ ที่มันตกติดก้นถ้วยไว้เนี่ย ติดก้นถ้วยก็แคะออกให้หมด แปะแซนี่จะยากลำบากหน่อยนะ เวลาทำต้องทนุถนอมนิดนึง <laughs> มันจะเหนียวค่ะ แล้วมันก็จะติดภาชนะเยอะ เวลาทำนี่ต้องมีเทคนิค กับเขาหน่อยนะคะ เอาละค่ะ อย่างนี้นะคะ โดยประมาณใส่ลงไปแล้วค่ะ เราจะเคี่ยวให้เขาเหนียวก่อนนะคะ ให้เหนียว วิธีการดูน้ำตาลให้เหนียวทำยังไงคะ ดูนะคะ เทคนิคค่ะ เทคนิคมันสังเกตนะคะ ดูนะคะ ฟองนะคะ ดูฟอง ตอนนี้ฟองจะเล็กๆ ฟองใหญ่ๆ ผสมกัน เดี๋ยวต้องรอให้ฟองใหญ่ๆหายไปก่อนนะคะ น้ำตาลถึงจะใช้ได้ ต้องให้เหนียวๆนิดนึง จากนั้นเราก็คอยระวังว่าอย่าให้เขาไหม้ค่ะ <laughs> อันนี้ต้องใช้อะไรนะคะ ความสังเกตนะคะ สังเกตค่ะ สังเกต สังเกต เห็นไหมคะ ยังค่ะ อีกสักนิดนึง ถึงจะใส่แป้ง เหม่งทึ้งหรือคอห่านหรือคอเป็ด เหม่งทึ้ง ภาษาจีนก็จะเรียกเหม่งทึ้ง อร่อยนะคะคุณผู้ชม แต่อย่ากินเยอะนะคะ พอประมาณค่ะ แล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ ถึงจะใช้ได้ สังเกตดูนะคะ มีแต่ฟองเล็กๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ชัดๆค่ะ วันนี้เราตั้งกล้องแบบตั้งนะคะ ไม่นอนนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นชัดๆค่ะ เห็นชัดไหมคะ โอเคค่ะ ชัด ชัดมาก ดู จะให้ดูน้ำตาลอย่างนี้นะคะ ต้องน้ำตาลแบบนี้ เอาช้อน ไม่ก็ทัพพีเนี่ยค่ะ หยดค่ะ เห็นไหมคะ ต้องหยดอย่างนี้ค่ะ ถึงจะดีค่ะ นะคะ ให้เหนียวเหนียวเห็นไหมคะ เวลาหยดลงน้ำจะเป็นอย่างนี้ วิธีสังเกตนะคะไม่ยากน้ำตาลเหนียวจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ จะใส่ อะไรคะเมื่อกี้นี้ แป้งค่ะ จะใส่แป้งลงไปกวนนะคะค่อยๆหยอดลงไปค่ะแล้วคนค่ะ เอาแป้งลงไปแล้วนะคะผสมกันเห็นไหมคะ คนค่ะคน แป้งลงไปแล้วคนค่อยๆคนนะคะค่อยๆหยอดลงไปค่ะอย่าใส่ทีเดียวหมดนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็คนให้เขาแห้ง คนให้เป็นลูกมะพร้าว เหมือนกับขนมไทยอะค่ะ เหม่งทึ้งก็เป็นขนมมงคลนะคะ ถ้าเป็นของจีนก็จะเป็นเหม่งทึ้งถ้าเป็นของไทยก็อย่างเช่นจ่ามงกุฎหรือทองเอกค่ะ นะคะทองเอกจ่ามงกุฎนะคะเข้าไปดูในช่องของเราได้ นะคะวันนี้เรามาทำขนมที่ต่างชาติ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ละค่ะต้องคนทีๆหน่อยนะคะตอนนี้เดือดแล้วค่ะเป็นลูกแล้วค่ะเป็นลูกเดียวกันแต่ว่ายังไม่เป็นลูกมะพร้าว หรี่ไฟนะคะไฟกลางนะคะไฟกลาง ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เหนียวเหนียวหน่อยให้แห้งๆหน่อยถึงจะอร่อย ตอนนี้ห้ามหยุดนะคะกวนไปเรื่อยๆเพราะไม่งั้น ต้องเอาผ้าจับกระทะไว้ก่อนนะคะไม่งั้นกระทะจะดิ้นค่ะ หรี่ไฟได้อีกนิดนะคะ หนักๆมือค่ะ ให้เป็นลูกมะพร้าวกวนให้เป็นลูกมะพร้าวแห้งๆหน่อย ถึงจะอร่อย เวลาคนนี่ต้องดันๆไปนิดนึงเพื่อไม่ให้แป้งติดกระทะ คอยกลับนิดนึง หนักมือแล้วค่ะ จวนใช้ได้แล้วค่ะ อีกนิดนึงเดี๋ยวอีกนิดนึง ต้องใจเย็นๆหน่อยวิธีการกวนนี่เราต้องใจเย็นๆกับเขาหน่อยนะคะเวลาทำขนมพวกกวนเนี่ยค่ะ นะคะและต้องระวังความร้อนด้วย ความร้อนมันจะร้อนเยอะมาก ค่ะต้องคอยระวัง เราต้องจับจวนได้เราต้องจับกระทะไว้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะ เกือบเป็นลูกแล้วค่ะอีกนิดนึงนะคะอีกสักนิดนึง อร่อยนะคะคุณผู้ชมหอมไหมคะ ตอนนี้แป้งกับน้ำตาลลงไปค่ะหอมมาก หอมค่ะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ไม่ยากนะคะลองทำดูนะคะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างทำกินเองอร่อยค่ะ อย่างนี้ค่ะ จวนใช้ได้แล้วค่ะอีกสักนิดหนึ่ง เอาแห้งๆหน่อย พอเย็นตัวแล้วก็จะแข็งค่ะ ชักจะติดกระทะแล้วค่ะ เดี๋ยวตาส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะคุณผู้ชม ลองทำดูนะคะแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง ว่ามันอร่อยแค่ไหน สำหรับคนที่ชอบทำนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบทำก็ดูค่ะ นี่ค่ะจะเป็นลูกมะพร้าวอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นลูกมะพร้าว นะคะ ต้องแห้งๆหน่อย เอาละค่ะได้แล้วนะคะ ดับไฟค่ะ ตอนนี้นะคะขนมเหม่งทึ้งเนี่ย ก็จะต้องไปคลุกกับงาค่ะนะคะอ่ะตอนนี้ก็ดูนะคะดูก่อน โชว์งาค่ะเราจะโชว์งาเอา อะไรคะเอากระทะหลบกล้องหน่อยค่ะตอนนี้กล้องจะมาจับอยู่ที่งานะคะ งานี้ก็ต้องไปผ่านความร้อนก่อนนะคะคุณผู้ชม งาไปผ่านความร้อนนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า ไปผ่านความร้อนก็คือว่า เอาไปคั่วนั่นเอง คั่วให้งาหอมค่ะ นะคะ เราจะใช้งาขาวหรืองาดำผสมกันนะคะ งาดำกับงาขาวผสมกันนิดหน่อย งาดำก็สักส่วนหนึ่งเพื่อแต่งสีให้เขาสวยค่ะ นี่คือถาดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ เราจะโรยงาไปก่อนนะคะ ข้างล่างเราจะให้งาดำค่ะ เพื่อแต่งให้มันแปลก งาดำกับงาขาวนะคะ ผสมกัน นะคะ โรยไปค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาขนมเนี่ยค่ะ ขนมที่เรากวนเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ทำให้เป็นแผ่น เอาทัพพีมาช่วยหน่อย เอาทัพพีมาช่วยตักหน่อย ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ยังร้อนอยู่ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปตรงงาที่เราวางไว้เนี่ยค่ะ เห็นไหมยังร้อนอยู่ แล้วเขาจะร่อน หอมไหมคะ <laughs> หอมไปด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ แต่อย่ากินมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นแป้ง กินให้ได้อยู่ในระดับมาตรฐาน ว่าวันหนึ่งเราควรกินแป้งเท่าไหร่ รักษาสุขภาพค่ะ เดี๋ยวค่อยแต่งนะคะ ใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวค่อยแต่งให้เป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวค่อยๆตก เดี๋ยวพอเขาเย็นแล้วเขาจะแข็งตัวอีกหน่อยค่ะ คุณผู้ชม นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปค้นหาเหม่งทึ้งนะคะ ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง เหม่งทึ้ง ภาษาจีนเหม่งทึ้ง หอมอร่อยค่ะ แป้งบ้านเราทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปผ่าน ไม่มีผลกันเสียค่ะ กินก็จะดีต่อสุขภาพค่ะนะคะ อยากรู้นะคะว่าเขาทำแป้งกันยังไงนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะในครัวนิชานันท์ค่ะ วิธีการทำแป้งสดค่ะ วิธีการทำแป้งสดแป้งแห้งทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ เข้าไปดูได้ นะคะ หาดูยากนะคะ มีช่องเรานี่แหละค่ะ ที่อาจจะแตกต่างกับช่องอื่น นะคะ เพราะว่าการทำแป้งเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำให้เห็นนะคะ เดี๋ยวนี้คนก็จะไปซื้อแป้งแห้งกันหมด เพราะว่าแป้งแห้งเนี่ยก็จะมีสารที่ทำให้มัน ไม่ดีต่อสุขภาพอะค่ะนะคะ เป็นยังไงคะเหม่งทึ้งของเราเห็นไหมเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาตบเขาเรียกว่าอะไรทำให้เขาเป็นอะไรคะ เอาพายก็ได้ ทำให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมไว้ นะคะ เดี๋ยวเย็นแล้ว ยังไม่อยู่ตัวนะคะ ตอนนี้ ยังพอยังร้อนอยู่ เราก็ตีให้เขาเป็นสี่เหลี่ยม บางคนอาจจะใช้ถาดหรือบางคนอาจจะใช้ วัสดุอะไรที่เห็นว่าจะทำแล้วง่ายนะคะ อันนี้เราทำแบบบ้านๆ บางคนอาจจะใส่ถาดก็ได้ อันนี้เราทำแค่100 กรัมเอง อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะโรยงาลงไปค่ะ เห็นไหมคะ งาขาวนะคะ โรยลงไปทั่วๆ โรยงานี้ก็คือว่าเพื่อที่จะไม่ให้เขาเวลาเราตัดมาเป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะ มันจะหยิบได้ง่าย นะคะ งานี่ก็ประมาณสัก100 กรัมนะคะ คุณผู้ชม งามีประโยชน์ไหมคะ มีประโยชน์ค่ะ มีแคลเซียมเยอะนะคะงา และนอกจากนั้นงาก็จะมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งดีต่อสุขภาพ แคลเซียมก็บำรุงกระดูกและฟันนะคะ บางคนอาจจะชอบงาดำ แต่ถ้าเอางาดำมาปนมันก็จะ มีสีดำๆนะคะ มันไม่สวย บางคนบอกไม่สวย แต่ว่า งาดำมันก็มีประโยชน์มากกว่างาขาวนะคะ เพราะงาดำก็ไม่ได้ขัดสี งาขาวเขาก็เอางาดำไปขัดค่ะ เอาละค่ะ โรยประมาณนี้เห็นไหมคะ ถ้าโรยเยอะจะไม่สวย จะให้ทำให้เหม่งทึ้งเราไม่สวย นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้ให้ตึงตัวนะคะ แล้วถึงจะตัดออกมาได้ นะคะ ตอนนี้เราจะให้ดูขนมที่เราทำเสร็จแล้ว อันนี้เราโรยด้วยงาดำนะคะ เดี๋ยวเราโรยงาขาวอีกสักนิดนึง อันนี้งาดำผสมกับงาขาวเห็นไหมตึงตัวแล้วก็จะแข็งตัวนิดหน่อย ก็คือเหมือนกับอะไรคอเป็ดคอห่านอะไรนะคะ เราไม่ได้ใส่ถั่วข้างในค่ะ เราใช้แต่เหม่งทึ้งล้วนๆนะคะ บางเจ้าก็อาจจะใส่ถั่วข้างในใส่ถั่วตัดนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดู ได้เหมือนกันค่ะนะคะ ถั่วตัด เดี๋ยวต้องไปทำถั่วตัดก่อน แล้วถึงจะมาทำพร้อมกับเหม่งทึ้งค่ะนะคะ ก็แปลกดีนะคะ กินก็อร่อย ถั่วก็จะมันๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นจานนะคะ เป็นจาน อันนี้ดูที่เป็นถาด เรายังไม่ได้ตัดนะคะ อันนี้เราทำให้ดูเห็นไหมคะ อันนี้งาดำผสมกับงาขาว อย่างละ 50% นะคะ สมมุติว่างาดำ50 กรัม งาขาวก็ 50 กรัมค่ะ ส่วนอันนี้ข้างหน้านี้ก็งาขาวล้วนๆ ก็จะแปลกไปนะคะ ต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบค่ะ ทำได้หมดนะคะ เห็นไหมคะ อร่อยไหมคะ นี่ค่ะ เราจะลองหยิบมาให้ดูสักคำหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่ตึงตัวเท่าไหร่นะคะ ยังไม่แข็งเท่าไหร่นะคะ แซะมาให้ดู แซะมาให้ดูค่ะ ให้น้ำลายไหลเล่น <laughs> ให้น้ำลายไหลเล่นกันนะคะ แซะให้ดูนิดหน่อย ใส่ช้อนก็ได้ แซะใส่ช้อนก็ได้ หรือใส่ไม้ตักก็ได้ ค่ะ จะเย็นพอไหมเนี่ย เดี๋ยวดูในชามนี้นะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ เห็นไหมคะ ตักไป อันนี้ก็เป็นชิ้นๆ เวลาเสิร์ฟเราก็ใช้มีดกรีดนิดนึงนะคะ คนที่มากินก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ใช้ช้อนส้อมนี่แหละค่ะ นะคะ อันนี้ก็ไม้ตักของเรานะคะ แต่ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ต้องรอให้เย็นก่อนถึงจะอร่อยค่ะ ถ้ากินร้อนๆแล้วมันไม่อร่อย ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นคำเลยค่ะ คำใหญ่ค่ะ หอมนะคะ อร่อยนะคะ เหม่งทึ้งของเราอร่อยนะคะ วางโชว์ไว้ก่อน โชว์ก่อน เหม่งทึ้งค่ะ สำหรับการทำเหม่งทึ้งวันนี้ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ ชิมไหมคะ ว่าอร่อยแค่ไหน ชิมให้ดูค่ะ ให้น้ำลายไหลเล่นกัน ลองชิมนะคะ ชิมนี้ยังชิมไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังร้อนอยู่ อันนี้เย็นแล้ว ชิมได้ค่ะ อร่อยค่ะ พอชิมแล้วนะคะ ต้องตามด้วยน้ำอุ่น1แก้ว หรือว่าน้ำสมุนไพร1แก้วนะคะ เพราะว่ามันหวาน และที่สำคัญมันมีแป้งค่ะ นิ่มนวลค่ะ อร่อยมาก หวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานจัดมาก อย่างนี้นะคะ เวลาเราเคี้ยวนี่นะคะ เราเคี้ยวไปโดนแป้งใช่ไหมคะ มันก็จะมีงาอยู่ในนี้ใช่ไหม ปากของเราก็คือว่า พอจะเข้าปากเนี่ย มันจะหอมงาแล้วค่ะ นะคะ ต่อมาก็หอมแป้ง เวลาเราเคี้ยว เราก็จะไปโดนงาใช่ไหมคะ งามันก็จะทำไงคะ เราไปเคี้ยวมัน มันก็จะแตกตัวใช่ไหมคะ ผสมกับแป้งนะคะ กรุบกรุบ อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> จากนั้นเราต้องกินน้ำอุ่นหรือว่าน้ำสมุนไพรนะคะ 1แก้วนะคะ กินสัก2คำก็พอ อย่ากินเยอะนะคะ เพราะมันหวาน เอาละค่ะ ชิมให้ดูแล้ว วิธีการกินก็บอกไปแล้ว ตอนนี้คนทำต้องดื่มน้ำแล้วล่ะค่ะ ไม่ไหวค่ะ อันนี้น้ำต้มสุกนะคะ เวลาดื่มน้ำนี่นะคะ คุณผู้ชมก็มีเทคนิคอีกเหมือนกันนะคะ น้ำเนี่ยในหนึ่งแก้วเนี่ยนะคะ น้ำเขาก็จะมีโมเลกุลของน้ำใช่ไหม เวลาเขาอยู่อย่างเงี้ยยังไม่แตกตัวนะคะ นึกภาพไปด้วยนะคะ ยังไม่แตกตัวค่ะ พอเราดื่มเข้าไปนะคะ โมเลกุลของน้ำเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมวลนะคะ เขาเรียกอะไร เป็นคลัสเตอร์ถ้าภาษาอังกฤษนะคะหรือเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำของเขานะคะ เราจะต้องอมไว้ในปากสักหน่อยหนึ่งนะคะ นับ 1 2 3 ก็ได้ เพื่อให้น้ำเขาเนี่ย มันแตกตัว หรือจะใช้ขยอกปากก็ได้ เพราะว่าเราเวลากลืนลงไปเราจะได้กลืนแบบสะดวก น้ำไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อน คุณผู้ชมเคยกินน้ำแล้วน้ำติดคอไหมคะ เล่าสู่กันฟังนะคะ เคยกินน้ำแล้วน้ำติดคอไหมคะ ทุกคน เชื่อว่าต้องโดนน้ำติดคอนะคะ ตอนนี้วิธีการกินเนี่ยค่ะน้ำต้องกินแบบนี้แหละค่ะ อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ เอาไปอมไว้ในปากสักหน่อยหนึ่ง 1 2 3 นับในใจนะคะ เพื่อให้น้ำแตกตัวหรือน้ำกระจาย เพราะขณะน้ำที่อยู่อย่างเงี้ย น้ำก็จะรวมตัว โมเลกุลเล็กๆของน้ำ ส่วนเล็กๆ โมเลกุลส่วนเล็กๆของน้ำเนี่ย จะได้แตกตัวค่ะ กินแล้วก็สะดวกนะคะ ลองสังเกตนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับวันนี้ อธิบายซะยาวและวิธีการกินด้วย <laughs> เอาละค่ะ เหม่งทึ้งของเรานะคะ โชว์ค่ะ สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ ไลค์แชร์ความรู้เราจะได้กว้างไกลค่ะ เป็นบุญกุศลนะคะ ให้ความรู้แก่มวลชน ชุมชนของเรานะคะ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามมากพอสมควรนะคะ ชวนเพื่อนมาไลค์มาแชร์กันนะคะ ส่งไปให้ใครก็ไลค์แชร์ติดตามกันนะคะ และติดตามกันค่ะ เราชอบคนติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไป โชว์ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปโชว์ใกล้ๆหน่อยนะคะ ให้น้ำลายไหลเล่นกัน กวนใหม่ๆอร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง โชว์ในถาดนี่แหละค่ะ ไอโชว์ในจานนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ วันนี้เราใช้เวลาไปเยอะมาก มัวแต่กินให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ